ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาขออนุญาตมา <coughs> รีวิวพัดลมพกพานะครับ ยี่ห้อ Just Light นะครับ ก็เป็น พัดลมพกพาที่ค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นเกียรติเด็กเล่นทั่วๆไปเนาะ ก็คือใช้งานจริงจังแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เบื้องต้นให้ดูกล่องก่อนนะครับ มันก็จะมาในกล่อง มันมีกล่องห่อใหญ่เนาะ แต่อันนี้ก็คือกล่องหลักของมันนะครับ ก็ The World Number One Portable Fan Band นะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันเป็น ของสำหรับการ <coughs> พัดลมพกพานะครับ Portable นะครับ ขนาดนะครับก็ประมาณ 21 เซนนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ 19 เซนนะครับ ก็ประมาณ 22คูณ20 อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เกือบจะเป็นจัตุรัสเนาะ ก็สภาพกล่องก็คือเนี่ยไม่มีอะไรก็คือ มันก็ดูเป็นกล่องที่ดูหรูหราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กล่องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวพัดลมนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือตัวพัดลมนะครับ ก็ พัดลมเนี่ยมันก็จะมีทั้งไฟแสดงสถานะ แล้วก็ตัวลำของพัดลมนะครับ เนี่ยมอเตอร์มันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเนาะรีวิวนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในตัวกล่องก่อนนะครับ อันนี้ก็ผมก็แกะมาแล้วนะครับ มันจะมีที่เปิดนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นที่ใส่มันนะครับ แล้วก็เป็นaccessory นะครับ กล่อง accessory เดี๋ยวดูข้างในว่ามีอะไร แล้วก็ อันนี้ผมเอามาติดตั้งแล้วนะครับ ก็คือฐานตั้งนะครับ ฐานตั้งตัวพัดลมเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะมีสกรูนะครับ เอาไว้แบบสกรูเดียวกับพวกกล้องดิจิตอลขาตั้งกล้องเนาะ ก็คือสามารถเอาไปยึดกับพวกขาตั้งกล้องได้นะครับ ก็ทำให้ปรับมุมปรับองศาได้นะครับ เพราะตัวพัดลมเนี่ยมันเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะปรับมุมปรับองศาอะไรได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละอันก่อนนะครับ ก็จะมี อย่างที่ผมบอกไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นขาตั้งมันนะครับ ขาตั้ง มี นี่นะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกรวยนะครับ เอาไว้ใส่พัดลมนะครับ ก็คือ มันไม่ได้เป็นพัดลมอย่างเดียวหรอก มันเป็นอุปกรณ์เอาไว้ทำความสะอาด หรือว่าไว้เป่าอะไรได้นะครับ แล้วก็เป็นหัวแบบชนิดเป็น เหมือนปากเป็ดเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมแกะ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวที่เป็นลักษณะแบบปากเป็ดนะครับ เป็นเหมือนหัวไดอะนะครับ ไดเป่า แล้วก็อันนี้หัวกลวยนะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็คือหลักๆฐานมีมาให้ 3 อย่าง แล้วก็ใน accessory นะครับ ก็จะมี เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ ก็คือเป็น C2 อันนี้เป็น C2A นะครับ เป็นสาย C2A แล้วก็มีสาย ห้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เอามาห้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายห้อยนะครับ แล้วก็ เป็นสายเป็น user manual นะครับ เป็น user manual ก็อ่านสักหน่อยก็จะดีนะครับ หลักๆ just like ก็จะบ่งบอกถึงคู่มือมันนะครับ ก็จะ เป็นลักษณะว่า ในแพ็กเกจมีอะไรบ้างนะครับ Product มีอะไรบ้างนะครับ Safety Production Protection นะครับ Take out of battery นะครับ อ๋อ มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คู่มือเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ยังไงก็ต้องศึกษาก่อนเนาะว่า เราใช้งานอย่างไรนะครับ Remind มีทั้งคำเตือน how to use switch machine wind speed นะครับ เดี๋ยวยังไงอันเนี้ยผมก็ต้องอ่านเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ แล้วก็ให้สายอันนี้มาด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองเนาะว่า มันจะสามารถ sync ข้อมูลได้ไหมนะครับ แต่ผมว่ามันก็น่าจะ sync ได้นะครับ ก็คือเป็นสาย C2C นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็น Accessory ก็จะเป็นเกี่ยวกับพลังงานเนาะประมาณอย่างนั้น อ่ะมาดูถึงตัวของ ผมขออนุญาตใช้กล่องรีวิวเลยนะครับ มาดูตัวขนาดพัดลมกันบ้างนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ อันนี้คือเทียบกับฝ่ามือนะ ก็ประมาณอันเท่าฝ่ามือนะครับ แบบนี้ ยาวกว่าฝ่ามือหน่อย เดี๋ยววัดขนาดดูนะครับ จะได้ชัดเจน 7 เซนครึ่งนะครับ หมายถึงหัวเจ็ตมันนะฮะ แล้วก็ทั้งขนาดมันอยู่ที่ ขนาดอยู่ที่14 เซนนะครับ ประมาณอย่างนี้ นี่ก็คือ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลอยคล้องเลยเนาะ จะได้เห็นการใช้งานจริงๆมันนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมกำลังใส่อยู่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการใช้งานนะครับว่าหลังจากที่ใส่ หลักๆเนาะเราก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับที่คล้องมือคล้องคอนะครับมันก็จะได้แบบ กันร่วงแล้วก็เวลายึดจับก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับก็ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หลักๆเนาะผมจะขออนุญาตติดอันนี้ไปเลยนะครับ จะได้ เหมือนการใช้งานจริงๆผมว่าอุปกรณ์อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ เอาไว้ใช้เป็นหลักอยู่แล้วล่ะนะครับในการใช้งานนะครับหลักๆตัวเครื่องก็จะมีไฟนะครับแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสว่างนะครับเป็นแถบอันนี้จะสามารถปิดเปิดได้แล้วก็สามารถบังคับได้ว่าให้กระพริบเฉยๆหรือว่า ตามความแรงของพัดลมนะครับแล้วก็ข้างหลังนี้นะครับก็เป็นตาข่ายเป็นเน็ตนะครับแล้วก็ เป็นมีลักษณะใบพัดแล้วก็มีมอเตอร์ brushless อยู่นะครับ ลืมบอกไปนะครับการทำงานของพัดลมอันนี้เป็นลักษณะของมอเตอร์ brushless นะครับก็คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ ให้ลมที่แรงแต่ว่ามันก็จะมีเสียงรบกวนอยู่นะยังไม่ได้หายไปแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือ มันจะกินพลังงานน้อยลงเมื่อเทียบกับปริมาณงานที่ได้เนาะ อันนี้แบตขนาด 9,000 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้มันก็จะเขียนไว้ว่า Be yourself be the best นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ชาร์จนะครับ สวิตช์ชาร์จ เดี๋ยวเราลองชาร์จให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น สวิตช์เปิดปิดนะครับ ทดลองเลยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตปิดไฟนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นการบอก อันนี้ก็คือ เป็นการบอกนะครับว่า เป็นการบอกว่าเนี่ย เบอร์อะไรนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าอันนี้เมื่อกี้นี้ผมใช้เบอร์แรงสุดนะครับ ถามว่าแรงไหม ก็แรงนะครับลองดูนะ อันนี้นะ เป็น เบอร์เบาเราไม่ต้องพูดถึงนะมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเบอร์แรงดูนี่ว่ามันจะทำให้สายไฟขยับได้ไหมนะครับ นะครับ ก็ทำให้สายไฟขยับได้เลยดังนั้นน่ะ ลมค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถประยุกต์ใช้เป็นพวกอุปกรณ์พวก เป่าได้นะครับ เช่นอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ย เราก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไฟเนี่ยมันสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นบอกว่าไฟแรงไฟเบาหมายถึงลมที่แรงหรือลมที่เบาได้นะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือเสียงนะครับ ก็คือเสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึง แต่ว่าเอาไว้ใช้งาน outdoor หรือฉุกเฉินเนี่ยก็เฉลี่ยกันไปนะครับ แล้วแต่การใช้งานก็คือมันไม่ได้ใช้แค่เป็นพัดลมอย่างเดียวเนาะ อย่างผมก็อาจจะใช้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ เอาไว้ใช้ในการพิจารณาเลือกใช้แล้วกันนะครับสำหรับ พัดลมพกพานะครับ jisulife นะครับ ตัว 9,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ